สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับพี่น้องนี่ครับผม หมายข้างหลังเขานะครับ วันนี้เอาเบ็ดขั้นมาแต่ว่าผมย้ายเบ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว หาสิบหลังเนาะ มันได้ใส่เดือนมา เดี๋ยวใส่เบ็ดปัก น้ำกันครับพี่น้องไปน้ำหน้าเขาเนี่ยละว่าสิเป็นจังไดเนาะมันนี้ กับเหยื่อไส้เดือนเฮา วิธีแบบบ้านๆ <laughs> ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยกันครับ ไปครับ นี่ครับผมขั้นเบ็ดปักไปเรียบร้อยแล้ว นี่ครับผมเหยื่อเขาใส่เดือนพอดีคำเลย ครับผมพี่น้องใส่เบ็ดแล้วล่ะครับเดี๋ยวจังถามมาลุ้นผลงานกันครับว่าสิเป็นยังไงครับ ทิ้งท้ายไปดูบรรยากาศนะครับผมตะเวนกำลังตกดินนะครับ อ่าครับพี่น้องสวัสดีตอนค่ำครับ เบิ่งกันครับว่ามีปลากินบ่ จังเงียบๆพี่น้อง เบ็ดคือจังมีดึง เตรียมว่าปลาหน่อยครับ หลังนี้คือจังพันกอเขา ปลาหน่อยหลายเลยพี่น้องปลาใหญ่บ่ค่อยหลาย โอ้โห โอ้โหปลาเข็งไหม ตำขากล่องตึกๆปลาเข็งตัวใหญ่พี่น้อง เข็งงามเลย ปลาเข็งอะได้ตัวใหญ่นี่แต่การอยู่ได้พี่น้อง เงียบครับ คือจังปลาเลียนมัน ส่วนใหญ่สินิ่งนะครับพี่น้อง ส่วนใหญ่ก็นิ่ง หลังได้หลอนผมสิทายเหยื่อไปนำนะครับพี่น้อง โอ้ หลังนี่ มุนเอเล่เลย มุนเอเล่เลยครับเป็นอย่างนอกบัดนี้เบิ่งกันครับ บอกเลยว่ามุนเอเล่ครับ อืม ปลาไหลครับพี่น้องปลาไหล ไหลงามๆครับ เก็บครับ ใส่ไว้ก่อนครับ พี่น้องรังนี้มีดินนะครับ รังนี้มีปลาดิน เบิ่งกันครับปลาหยัง โอ้โหปลาคอครับพี่น้อง คอปลาคอโอ้โหสวยๆ นี่ปลาคอครับ จัดไป ใส่ขึ้นกันครับ เหยื่อย่างครับ <laughs> หลังนี้มี มีปลาดึงนะครับพี่น้องก็ดึงค่อยๆ โอ้ไปแล้วครับรุดรุดแล้วปลาเข็ง <laughs> ของ สางมัน กลางคืนนี่บ่ค่อยถือกันบันไดพี่น้องผม แม่งเข้าตาตลอดเลย มีแม่งเข้าตาตลอดครับ หลังนี้มีปลาถือด้วยนะครับพี่น้อง ปลาหยังวะ โอ้โห ปลาคอครับ มาตายไว้เถอะพี่น้อง <laughs> ถ้าได้ถึงสี่ทุ่มดีเลยสามทุ่มกว่า ตายละ เก็บครับ โอ้ พี่น้องเอาอีกแล้วครับหลังนี้ ปลาไหลอีกแล้วเบิ่งครับผม อืมพัน พันกัวเข่าครับพี่น้อง พูดนะ ปลาไหล ไม้นี่ปลาไหลคือไหลแต่ว่า ไม้นี่มีปลาไหลตัวนี่ ปลาไหลก็กำลังลุ่นนะพี่น้อง กำลัง กำลังลุ่นครับพี่น้อง ตกไข่อยู่เก็บครับ หลังนี้มีดึงครับพี่น้อง ดึงไข่ปลาเข็งเลย ดึงไข่ปลาเข็งเลย ปลาเข็งอีหลีพี่น้อง เข็งตัวงามอยู่ครับพี่น้องรุ่นแบบรุ่นปิ่งเลย นี่ครับผม เข็งกับบ่ขี้ลายหรอก ตัวไข่อยู่ เก็บก่อนครับ หลังนี้มีติงครับพี่น้องนั่นนั่นนั่น มีดึงอยู่ครับปลาเข็งคือ ดึงแบบปลาเข็งนะ โอ้โหปลาเข็ง โอ้โหปลาเข็งไหม เข็งตัวงามเลยพี่น้อง นี่ครับผม เข็งแบบรุ่น ปิ่งเสียบๆเลย ปลายังเอามาตี ตีให้บ่ถึก บ่ถึกเบ็ด เงียบครับ หลังนี้ก็เงียบครับผม เบ็ดเฮาเบิดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจึงถามมาลุ้นรอบเช้ากันครับบัดนี้ เบิ่งผลงานรอบค่ำเฮาพี่น้อง ผลงานรอบค่ำ เทพี่น้องเบิ่งเลย ครับปลาเข็งแบบแม่ใหญ่ ปลาไหลสอง คอสองปลาคอกับรุ่นกำลังปน สองตัว อ่ะเดี๋ยวจังถ่ามารุ่นรอบเช้ากันครับบัดนี้ พี่น้องสวัสดีรอบเช้าครับ หลังนี้เบ็ดโกงนะครับพี่น้องเนี่ยเบ็ดจมไม่อย่างเนาะดึง มาอยู่ครับ น้องคือจังมีฝนตกลิ้นมากพี่น้อง รอบเสาคือเงียบแต่ ฝนตกเนี่ยฝนเริ่มมาแล้วพี่น้องโอ้ย เบ็ด ปลาไหลอีกแล้วครับพี่น้อง ฮู้หมานปลาไหลตัวนี้หมายนี่ ฝนเริ่มมาแล้วพี่น้อง โอ้ย โอ้โห เนาะ โอ้โหปลาดุก ปลาดุกบักใหญ่เลยครับพี่น้องปลาดุกใหญ่ ครับผมเหลืองอุ้ยหุย สวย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  โอ้พี่น้องฝนฝ่ามาแล้ว อันนี้บ่ถึก หลังนี้บ่มีหยังครับ อันนี้เป็นจังได้ พี่น้องเด็กโอ้ โหปลาเข็งครับพี่น้องปลาเข็ง ฝนเริ่มมาเลยมันนี่ไปเร็วๆเลยครับพี่น้อง ฝ่าฝนมาแล้วพี่น้อง มาแต่เช้าแท้ หลังนี้บ่ถือครับ หลังนี้ก็บ่ถือครับ โอ้ย หลังนี้พันกัวเขาอีกแล้วพี่น้อง บ่อยู่ครับ โอ้ย บ่อยู่บ่อยู่ หลังก็บ่มีครับ หลังนี้ก็บ่มีพี่น้องโอ้ รอบเช้าบ่ปานใดเว้ยพี่น้อง แต่ว่าก็ได้ตัวใหญ่ โอ้ย <laughs> อันนี้ก็บ่มี เบิดแล้วครับพี่น้องเบ็ดเฮา เดี๋ยวเบิ่งผลงานรอบเช้ากันครับพี่น้องไปเร็วๆเลย <laughs> เช้านี้ฝนตก ครับฝนเริ่มมาแล้วไปเร็ว <laughs> ทันใจ นี่ครับ พี่น้องผลงานรอบเช้าเฮาโอ้ยปลาดุกใหญ่ตัวนี้เหลืองอุยหุยเลย เบิ่งครับพี่น้องปลาดุกเหลืองหุยปลาไหลแล้วก็ปลาเข็งนะ เมื่อคืนได้เจ็ดโต เช้านี้ได้สามโตเป็นสิบโตครับพี่น้อง นี่แหละครับผมฝนสิมาแล้ว <laughs> เปล่าเลยพี่น้องไปเร็วๆเลยเหมือนตอบเช้า นี่ครับพี่น้องผลงานเฮา รอบเช้า รอบค่ำได้เจ็ดเนาะเป็นสิบพอดี ก็นี่แหละครับผมหมายตรงไห้ตรงหน้าเฮา มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับพี่น้องเอาเบ็ดคันมาปักแล้วมึง ถือว่าปลาไหลหลายนะครับพี่น้องหมายนี่ปลาไหล ปลาไหลกินสามตัว ก็นี่แหละครับผมวิธีแบบบ้านๆเฮาเนาะครับพี่น้องพามาปักเบ็ดหน้าเขาก็ฝนเริ่มมาแล้วครับพี่น้องเช้านี้ก็ไปอย่างรวดเร็วเลย <laughs> เพราะว่า ไอ้ฝนมันสิห่ำครับพี่น้องมันสิเปียกมันสิทายบ่ได้เนี่ยทั้งฝนเนี่ยไอ้ทั้งผมนี่ครับฝนมานี่ฟ้าเป็นตะยานแห้งครับพี่น้อง ไปครับผมมื้อนี้ได้พอได้อยู่ได้กินครับก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญครับอย่าลืมครับกดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังกะถารุ่นถาเบิงครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ